สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัววันนี้นะคะ ก็จะมาทำเมนูหมูทอดใบชะพลูค่ะ ปกติเราจะเห็นเมนูนี้ทำเป็นหมูย่างใบชะพลูใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทอดกันเพื่อให้ได้กลิ่นใบชะพลูหอมๆ รับประทานกับน้ำจิ้มแล้วก็หมี่ขาวลวกเป็นอาหารสไตล์เวียดนามนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของหมูทอดใบชะพลูนะคะ ก็จะมีหมูบด เส้นหมี่ลวก ใบชะพลู น้ำตาลทราย ตะไคร้ซอย ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา และกระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของน้ำจิ้มกันค่ะ สำหรับส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีแครอทขูดเส้น หัวไชเท้าขูดเส้น น้ำปลา น้ำส้มสายชู ถั่วลิสงบด พริกบด น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับการทำหมูทอดใบชะพลูนะคะ อันดับแรกเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ เนื้อหมูอันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูบดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้สับ ต้นหอมสับนะคะ ต้นหอมเนี่ยใช้ตรงส่วนที่เป็นก้านขาวๆนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นใส่ถุงมือ เราจะนวดส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน ยิ่งเรานวดนะคะ เนื้อหมูก็จะยิ่งเหนียวขึ้นนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมาห่อกับใบชะพลูนะคะก็ใบชะพลูให้เลือกใบขนาดกลางๆนะคะ แล้วก็มือแตะน้ำนิดนึงนะคะแล้วก็หยิบหมูมา ขนาดก็ประมาณเท่ากับลูกชิ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับใบของเราว่าใช้ใบชะพลูขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะ พอได้มาแล้วเราก็วางเนื้อหมูนะคะ บนใบชะพลู ใช้ด้านหลังของใบนะคะ ที่มันด้านๆนะคะแล้วก็ม้วนเลย ให้ด้านเงาของใบนะคะอยู่ด้านนอกนะคะจากนั้นก็ใช้ไม้กลัดนะคะ กลัดติดเอาไว้เพื่อที่เวลาทอดแล้วใบจะได้ไม่หลุดออกจากเนื้อหมูนะคะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะ โอเคประมาณนี้เราจะห่อจนกระทั่งเนื้อหมูหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนำลงไปทอดกันค่ะ หลังจากที่เราห่อใบชะพลูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำหมูลงทอดนะคะโดยการตั้งไฟนะคะใช้ให้น้ำมันร้อนนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะเพราะว่าตัวใบเนี่ยมันจะสุกได้ง่ายกว่าเดี๋ยวใบจะไหม้ซะก่อนที่หมูจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็ทอดให้สุกนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะพอหมูกับใบชะพลูสุกนะคะจะสังเกตได้ว่าใบชะพลูนะคะจะมีลักษณะที่ใสขึ้นนะคะเหมือนกับการที่เราทอดใบกะเพรานั่นเองนะคะเราก็นำขึ้นมาพักไว้นะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มหมูทอดใบชะพลูของเรานะคะก็เปิดไฟเลย โอเคใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ และน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้ไฟนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมของเรานะคะเข้มเขาเรียกว่างวดขึ้นนะคะก็มีลักษณะที่ข้นขึ้นนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะพอน้ำจิ้มของเราได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่พริกลงไป แล้วก็ คนสักนิดนึง โอเคปิดไฟนะคะพักให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะน้ำจิ้มที่เราทำเตรียมไว้นะคะของหมูทอดใบชะพลูนะคะหลังจากที่เย็นแล้วนะคะเราก็นำมาใส่เทใส่ในแครอทกับหัวไชเท้านะคะที่เราซอยเป็นเส้นเอาไว้นะคะหลังจากนั้นก็ใส่โรยถั่วลงไปค่ะ โอเคเรียบร้อย จัดเสิร์ฟหมูทอดใบชะพลูนะคะ จัดเสิร์ฟกับเส้นหมี่ขาวลวกนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เป็นอาหารเวียดนามนะคะที่ทำได้ง่ายๆ ปกติแล้วเขาจะนำไปย่างใช่ไหมคะ เราลองเปลี่ยนมาเป็นทอดก็จะได้กลิ่นใบชะพลูที่หอมมากขึ้นนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ